ต้องดูให้ดีฮะนิรโทษกรรมทุกอย่างไม่ได้ครับนี่คือหลักสากล
ครับ
สิ่งแรกก็คือว่าหนึ่งต้องหาข้อเท็จจริงให้ก่อน สองคือจำแนกให้ได้ว่าอะไรที่หนักหนาหรืออะไรที่น้อย
ครับ
นะฮะที่ที่ อุกฉกรรจ์หรือที่เนี่ยขัดกับ หลักทั้งหลายที่ผมพูดเนี่ยที่อาจจะเป็นอาชญากรรมต่อมนุษยชาติอะไร
อืม
อะไรที่หนักหนาเนี่ยต้องโอนต่อศาลฮะ
ครับ
นะฮะแต่อะไรที่น้อยเนี่ยก็ถ้าได้ความจริงแล้วเข้ามาสารภาพหรืออะไรเนี่ยนะฮะบุคคลที่เกี่ยวข้องก็อาจจะยกโทษให้ได้แต่ต้องต้องรู้ข้อเท็จจริงก่อน
อืม
นะฮะแล้วอันนี้ก็ใช้ในแอฟริกาใต้ซึ่งเป็นต้นฉบับของ การหาข้อเท็จจริงเพื่อปรองดองนะครับ
อืม
คืออะไรที่หนักหนาต้องโอนต่อศาลครับแต่อะไรที่เล็กน้อยเนี่ยเราก็ถ้าทราบข้อเท็จจริงแล้วเจ้าตัวมายินดีให้การอะไรเราก็ยกโทษให้ได้
ครับ
ครับ
ครับ ความจริงที่ที่ค้นหาเนี่ยนะฮะ อย่างกรณีที่ท่านอาจารย์ไปทำงานเนี่ย เอ่อ ความจริงที่มันได้ออกมา มันอาจจะไปกระทบทุกฝ่ายที่อยู่ในสังคมทั้งหมด แต่ก็ต้องเปิดเผยใช่ไหมครับ เรื่องพวกนี้ หรือมีระดับของการเปิดเผยความจริงในระดับไหน เพราะงานคอปเองเชื่อมโยงกับเรื่องความปรองดองด้วยครับ
คิดว่า หลักกฎหมายก็ขึ้นอยู่กับศิลปะเหมือนกันนะครับในการสื่อสาร
ครับ
เป็นของธรรมดานะฮะแล้วก็อย่าง Ivory Coast ที่ผมไปทำเนี่ยนะฮะสิ่งที่เราพยายามทำรายงานเสนอสหประชาชาติซึ่งอยู่บนเว็บนะฮะเปิดดูได้เลย
ครับ
นะฮะ คือข้อเท็จจริงจะต้องชัด แล้วเราจำแนกด้วยกลุ่มที่รับผิดชอบ เกี่ยวกับข้อเท็จจริงคือใคร และในกรณีเช่นว่าเนี่ยเราสามารถ ดูด้วยจากหลักฐานในสนามจากการสัมภาษณ์จากหลายๆฝ่ายและ หน่วยงานอย่างสหประชาชาติเองในสนามก็มีนะฮะก็คือว่าใครที่ใกล้ชิดกับความรับผิดชอบ
ฮะ
เราสามารถจำแนกบุคคลได้ด้วยแต่ที่ทำให้ในการ Ivory Coast นะฮะ ผมเองก็เสนอ รายชื่อของบุคคลที่ใกล้ชิดเนี่ยในซองปิดให้แก่สหประชาชาติ
ไม่เปิดเผยชื่อ
ผมไม่ได้เปิดเผยในกรณีเช่นว่าเพราะว่าอะไรผมไม่ใช่ศาล และเรายังสันนิษฐานในขั้นต้นนะฮะในหลักทั่วไปของที่เรียกว่าหลักนิติธรรมนิติธรรมว่าบุคคลคือ
อืม
innocent till proven guilty ก็คือบริสุทธิ์จนกว่าพิสูจน์เป็นอย่างอื่นเพราะฉะนั้นเนี่ยเราก็จริงอยู่เราแสวงหาหาข้อเท็จจริงแต่ว่าถ้าเราจะไปอยู่ในกรอบของกล่าวหา
อืม ครับ
เราก็น่าจะเคารพกติกาให้แฟร์หรือยุติธรรมกับทุกฝ่าย นะฮะก็คือว่าใช่อาจจะมีชื่อของบางคนที่อยู่ใกล้ชิดสถานการณ์มาก
อืม
นะฮะแต่เราไม่ใช่กระบวนการศาล ร้อยเปอร์เซ็นต์
ครับ
นะฮะในกรณีเป็นกรรมการตรวจสอบแล้ว เราก็มีดุลพินิจเหมือนกันที่จะเลือกวิธีนะอย่าง
อืม
สิ่งที่เราเลือกในกรณี Ivory Coast ก็คือมีซองปิดเสนอให้แก่ จะเรียกว่าหัวหน้าของหน่วยงาน
ครับ
ในเรื่องสิทธิของประชาชาติก็คือข้าหลวงสิทธิและให้ดำเนินต่อ
อืม อืม
นะนั่นนั่นคือหนึ่งวิธีนะฮะอีกวิธีหนึ่งเนี่ยคือศาลอาญาของประเทศเนี่ยก็คือศาลที่อยู่ที่เฮกเนี่ยทำคือเขาไปตรวจสอบเองเลย
ครับ
คือศาลโลกทางด้านอาญาเนี่ยเขาเข้าไปในประเทศด้วยนะฮะเป็นอีกทีมหนึ่งแล้วเขาก็ไปหาข้อมูลแล้วเขาก็ดำเนินการตอนนี้เขาก็นำผู้นำอดีตผู้นำของ
อืม
Ivory Coast ไปสู่ศาลในประเทศแล้วนั่นก็อีกวิธีหนึ่ง นะฮะแต่ไม่ใช่วิธีของกรรมการตรวจสอบในอานัต
ครับ
ที่ผมรับผิดชอบในเรื่อง ไอวอรี่โคสต์อันนี้ก็ต้องดูครับว่าอานัตเป็นอย่างไร
อืมอาจารย์พูดถึงการการส่งต่อ
นะครับ อืม
เมื่อคอปหมดหน้าที่เราเห็นตามกรอบที่คอปถูกตั้งตามระเบียบสำนักนายกรัฐมนตรีก็มีอายุการทำงานสองปีอีกไม่นานก็จะหมดสุดท้ายก็จะมีสรุปรายงานชุดใหญ่ออกมาเปิดเผยในส่วนข้อเท็จจริงและมีข้อสรุปเสนอแนะต่างๆมากมาย อาจารย์คิดว่าสิ่งเหล่านี้คอปจะต้องส่งต่ออะไรไปที่ไหนยังไงกรอบของเราไปถึงต่างประเทศไหมอย่างที่หลายๆคนพยายามตั้งประเด็นว่าต้องไป ไอ ซี ซี ไหมอะไรอย่างเงี้ยสำหรับประเทศไทย
การส่งต่อเป็นของธรรมดานะครับเพราะว่ากลไกทั้งหลายที่เราพูดถึงเนี่ยอยู่ในกรอบของสิ่งที่เราเรียกว่า
ครับ
check and balance คานของดุลอำนาจ
อืม
นะแล้วก็ transitional justice หรือความยุติธรรมในช่วงเปลี่ยนแปลงเนี่ยนะฮะก็พึ่ง คานของดุลอำนาจก็คือหลายกลไก
ครับ
ไม่ใช่แต่หนึ่งกลไกไม่ใช่แต่คอปอย่าลืมเรามีศาลเรามีสื่อ
ฮะ
เรามีคณะกรรมการสิทธิมนุษยชน
อืม
ซึ่งคณะกรรมการสิทธิมนุษยชนเช่นว่าของไทยก็ตรวจสอบเหมือนกันและคณะกรรมการสิทธิมนุษยชนเนี่ยก็มีอำนาจรู้สึกจะมากกว่าคอปอีกก็คือสั่งให้มาให้การก็ได้
อืม อืม
นะฮะที่เขาเรียกว่า subpoena ซึ่งคอปไม่มีอำนาจอันนั้นแล้วก็มีมีประเด็นเหมือนกันทางด้านนี้อย่างไรก็ดีสิ่งที่จะต้องชัดก็คือว่าเมื่อคอปทำงานนะฮะผลลัพธ์ที่ตามมาคือผลที่เรารออยู่ก็คือจะต้องให้กระจ่าง ตอบโจทย์ก็คือการบ้านที่เขาตั้งไว้ให้ก็คือหาข้อเท็จจริง
ครับ
เพื่อนำไปสู่การปรองดองก็คือว่าข้อเท็จจริงคืออะไรสถานการณ์
อืม
ไม่มากก็น้อยก็คือผมเดาว่าน่าจะต้องชี้นะฮะว่ากลุ่มไหนรับผิดชอบ นะฮะและ ใครบุคคลไหนที่ใกล้ชิด
อืม
และถ้าเกี่ยวข้องกับสถานการณ์ที่หนักหนามาก
ครับ
คงจะต้องโอนต่อศาล เหมือนกับที่เขาทำกันทั่วโลก
อืม
ถ้าหนักหนานะฮะถ้าเป็นการละเมิดอย่างหนักหนาก็คือเป็นอาญานั่นเองใช่ไหมฮะเป็นกรณี
ของเรานี่เฉพาะในประเทศใช่ไหมถ้าจะว่ากันในกระบวนการยุติธรรม
นี่พูดถึง กระบวนการทั่วโลกก็เป็นอย่างนั้นอยู่แล้วนะฮะถ้าเป็นหนักหนาเนี่ยก็ต้องโอนต่อศาล
ขอความเห็นของนักสิทธิมนุษยชนหน่อย มองเรื่องการปรองดองที่มีการพูดถึงกันในเวลานี้ยังไงครับ
คือคำว่าปรองดองเนี่ยนะครับเป็นคำใหญ่มาก แล้วถูกใช้กันอย่างฟุ่มเฟือยในบริบทของการเมืองไทย
ฮะ
ซึ่งคนไปเข้าใจกันว่าปรองดองก็คือที่แล้วมาก็ให้แล้วไปเจ้ากันแล้วก็เดินกันใหม่
อืม
แต่นั่นก็คือซุกปัญหาทั้งหมดไว้ใต้พรม ซึ่งสังคมไทยเนี่ยเรามี ประสบการณ์ค่อนข้างเจ็บปวดกับเรื่องอย่างนี้ กรณีที่เกิดความรุนแรงทางการเมืองเนี่ยนะครับ
ครับ
แล้วเราก็บอกว่าปรองดองอภัยโทษกันไปนิรโทษกรรมกันไป แล้วแต่จะใช้คำ
อืม
แล้วสักพักอีกมา สิบ ปี สิบห้า ปี มันก็เกิดการนองเลือดครั้งใหม่
อืม
ใช่ไหมครับ จากเหตุการณ์เดือนตุลาเราก็มีเหตุการณ์พฤษภาธมิฬ
ฮะ
จากพฤษภาธมิฬเราก็มีเหตุการณ์ต่อเนื่องกันมาเลย ทั้งกิจกรรมกีฬาสีของทั้งเสื้อเหลืองเสื้อแดง ซึ่งมันก็นำมาสู่การบาดเจ็บล้มตายทั้งของประชาชนทั้งสองสี และของเจ้าหน้าที่บ้านเมืองก็ได้รับความเสียหายมากมาย
อืม ครับ
สิ่งที่เราควรจะต้องมาทำความเข้าใจก็คือว่าปรองดองที่เราเข้าใจกันแต่ปลายปลายน้ำเนี่ยมันไม่พอ มันต้องเข้าใจตั้งแต่ต้นน้ำว่าหนึ่งก็คือว่าเงื่อนไขอะไร
อืม
ที่นำไปสู่ความแตกแยก จึงจำเป็นต้องมีการปรองดองใช่ไหมครับปรองดองมันหมายความว่ามันมีคนที่ไม่เห็นด้วยกัน
อืม ครับ ครับ อืม
จนถึงขั้นที่อยู่ร่วมกันไม่ได้ ต้องมีการใช้กำลังต่อกัน ต้องเข้าใจเงื่อนไขก่อนว่าอะไรคือสาเหตุนะครับ
ครับ ครับ
สองว่าเมื่อมีสาเหตุแล้วเนี่ยการปะทุขึ้นมาของปัญหาเนี่ยอาการของโรคมันคือยังไง อาการของโรคอาจจะมีแค่การชุมนุมประท้วง
อืม อืม
แล้วก็รัฐเข้ามาสลายการชุมนุม หรือมันเป็นบริบทที่เฉียดเฉียดสงครามกลางเมืองแล้ว อย่างสิ่งที่เกิดขึ้นในบ้านเราเมื่อปีที่แล้วนั่นคือเฉียดเฉียดสงครามกลางเมือง
อืม
เป็นอาการที่หนักนะครับ
ครับ
ต้องเข้าใจอาการของโรค อันที่ถัดมาก็คือว่าเมื่อเกิดอาการของโรคเนี่ยผลร้ายที่เกิดขึ้นคืออะไร บาดเจ็บล้มตาย ติดคุกต้องคดี อยู่ในประเทศไม่ได้
อืม
ทางฝ่ายนั่นคือฝ่ายผู้ที่ออกมาชุมนุมนะครับ ทางฝ่ายรัฐ ทางฝ่ายผู้ใช้อำนาจ ก็สูญเสียความน่าเชื่อถือ สูญเสียต้นทุนทางการเมือง บริหารประเทศไปก็ลำบากลงพื้นที่ก็ไม่ได้
ครับ
ใช่ไหมครับ นั่นก็ต้องเข้าใจ สุดท้ายก็คือว่าแล้วคนที่ได้รับความเสียหายเหล่านั้นเนี่ยไม่รู้อีโหน่อีเหน่คือกลุ่มคนที่อยู่วงนอก
อืม
คนที่บังเอิญบ้านอยู่แถวนั้น ธุรกิจอยู่ตรงนั้นถูกเผาถูกทำลายไปด้วย บาดเจ็บซวยไปด้วยเนี่ยนะครับ
ครับ
ก็ต้องได้รับการเยียวยา
อืม
ส่วนสุดท้ายความอายุติธรรมที่เกิดขึ้นในแต่ละขั้นตอนตั้งแต่ต้นมาจนถึงตอนนี้เนี่ยความอายุติธรรมนั้นมีอย่างไรบ้างต้องวินิจฉัยอาการแล้วเยียวยากันไป
อืม
เพราะฉะนั้นกระบวนการปรองดองเนี่ยเป็นกระบวนการที่มีความซับซ้อนมีหลายมิติ
ครับ
แต่สิ่งที่สำคัญก็คือว่ายุติธรรมไม่มี
อืม
ปรองดองไม่เกิด มันต้องตอบคำถามว่าความยุติธรรมจะต้องเกิดขึ้นในบ้านเมืองให้ได้
อืม
คนที่รู้สึกว่าตัวเองไม่ได้รับความยุติธรรมนั้นเนี่ยตั้งแต่ตัวต้นน้ำสาเหตุเลย ว่าอาจจะอยากให้มีการเลือกตั้งไม่มีการเลือกตั้งเนี่ยตอบได้ไหมนี่ก็ยุติธรรมประเด็นที่หนึ่งประเด็นที่สองก็คือว่าเมื่อเกิดความรุนแรงขึ้นแล้วเนี่ยถูกปราบปรามถูกจับกุมเขารู้สึกว่าเป็นการใช้อำนาจเกินกว่าเหตุ
อืม ครับ
เขาจะได้ความยุติธรรมกลับมาอย่างไรทางอีกฝ่ายหนึ่งก็บอกว่าอยู่ดีๆกลุ่มคนเหล่านี้ออกมาก่อเหตุวุ่นวายบ้านเมืองเสียหายเขาได้รับความเสียหายเขาเองก็ทวงถามความความยุติธรรมเช่นกันมันต้องมีการตอบเพราะฉะนั้น
อืม
ยุติธรรมไม่มีก็จะไม่มีการปรองดองเกิดขึ้นเราต้องเข้าใจต้นน้ำให้ได้ครับ
ครับ นี่คือเงื่อนไขสำคัญ
ใช่
นะฮะ แต่อย่างไรก็ตามในจังหวะก้าวเดินนี้เราผ่านเหตุการณ์ที่ที่เรียกว่ารุนแรง
ครับ
ที่ผ่านมาแล้วมาถึงจังหวะของการทำงานไปสู่การปรองดอง
ครับ
วันนี้นักสิทธิมนุษยชนไม่ว่าทั้งในหรือต่างประเทศกำลังเฝ้ามองอะไรอยู่ครับ
ครับ จุดที่สำคัญที่สุดนะครับย้อนกลับมาเรื่องของความยุติธรรม
ครับ
นะครับอาการของโรคที่นำมาสู่ความจำเป็นที่ต้องมีการปรองดองในประเทศไทยก็คือเหตุรุนแรงทางการเมือง
ครับ
นี่เป็นอาการที่เห็นออกมาชัดเจนเป็นข่าวไปทั่วโลกกรุงเทพถูกไฟไหม้
ครับ
จังหวัดใหญ่ๆหลายๆจังหวัดศาลากลางถูกเผามีการปะทะกันบนท้องถนนระหว่างผู้ชุมนุมประท้วงกับเจ้าหน้าที่นะครับมีกลุ่มกองกำลังติดอาวุธไม่ทราบสังกัดโผล่ขึ้นมานะครับยิงระเบิดยิงปืนวุ่นวายกันไปหมดนะครับนั่นเป็นอาการของโรคสิ่งที่ต้องถามก็อันแรกก็คือว่าคนที่ก่อเหตุเหล่านี้เนี่ย
อืม ครับ อืม
คือใครบ้าง
ครับ
ต้องระบุตัวให้ได้แล้วสองคือบอกว่าเขามาด้วยสาเหตุอะไร
อืม
อุดมการณ์จ้างมาหรือว่าแห่กันมานะครับแล้วส่วนที่ตอบมาว่าว่าเมื่อเกิดเรื่องขึ้นแล้วเนี่ยคนเหล่านี้ได้ผลกระทบอย่างไร
อืม ครับ
แล้วก็จะต้องมีความรับผิดชอบเกิดขึ้นสิ่งที่นักสิทธิมนุษยชนนะครับมองออกมา จำเป็นจะต้องมีคำตอบจากหน่วยงานไทย เพราะประเทศไทยเนี่ยเราไม่ใช่รัฐที่ล้มเหลว
อืม ครับ
เราไม่ใช่ failed state
ครับ
เรามีกลไกกระบวนการยุติธรรม ทั้งกระบวนการยุติธรรมหลัก และกระบวนการยุติธรรมที่เป็นกลไกพิเศษกลไกอิสระอย่างคอป
อืม
หรือกรรมการสิทธิมนุษยชนแห่งชาติจำเป็นจะต้องมีการสืบสวนสอบสวนนะครับสืบสวนสอบสวนของทางอาญา ดี เอส ไอ ทำไปตำรวจทำไปตอนนี้ก็มีความคืบหน้าในระดับหนึ่งสืบสวนของกระบวนการองค์กรอิสระ
อืม
ไม่ว่าจะเป็นกรรมการสิทธิมนุษยชนแห่งชาติหรือคอป
ครับ
ก็จะต้องมีความคืบหน้าเพื่อจะบอกว่าใครเป็นผู้ที่ทำให้เกิดความเสียหาย ใครเป็นผู้ละเมิดสิทธิ์เพราะมันเป็นการละเมิดสิทธิ์ซึ่งกันและกัน
อืม ครับ
นะครับแล้วก็ระดับของการละเมิดสิทธิ์เนี่ยมันไม่ใช่ ห้าสิบ ห้า